สับแล้วนี่
เฮ็ดแหนมนะเฮ็ดแหนมบ่
แหนมหมู นั่งอยู่ตู้เย็นนั่ง ตื่นแล้วค่ะ
อืม
อันนี้แหนมสับแล้ว
คือเป็นจี้เท่านี้ไหม
อ๋อแหนมเนื้อมันเนื้องามนี่ก็ที่ชมพูหัว
อ๋อเท่านี้ก่อน
นั่งอยู่ตู้เย็น
หาเฮ็ดแหนม แม่หาเฮ็ดแหนมครับวันนี้ตื่นมาแต่เช้าพุ่นน่ะมาสับหมูดังโปกโปกโปกเลย ตื่นก่อนหลาน นั่งก็หั่นไว้แล้วแหละ เป็นเมือกๆครับตากพัดลมไว้เฮ็ดแล้วนั่นนะลมเป่าให้มันแห้งเนาะผู้ใดใส่ไมโครเวฟก็ได้แล้วแต่ ครับคันว่าให้ดีก็นั่งผู้เฒ่าผู้หลานก็พัดลมเนาะเป่า ตากแดดให้มันแห้งซั่นค่อยมาเฮ็ดเอาเอาส่ำนี้ก่อนนะครับ สามสองหนึ่งเอา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ใหญ่โก้บ่เนี่ย
อ๋อนี่ใหญ่โกใหญ่โกตลาดโต้รุ่งเมืองเลย
อันแป๊กยังไปฮอดที่น้องอยู่บ้านนะอยู่เมืองเลยทางเลย
อ่า อายุเมืองเลยได้อยู่หอแหนมให้ไทยเมืองเลยเบิ่งเด้อ
อืม
หอส้มหมู
หมอสมหมูติเอาขยับกล้องจังหน่อยกันบ่เห็น
อืมส้มหมูกับอ่า ส้มหมูก็มี มีเนื้อหมู เนื้อสะโพกหนัง เนื้อสะโพกก็เอามาสับ หนังก็มาต้มแล้วก็หั่น เสร็จแล้วก็ไป ล้างล้างใส่กระจาดไว้ขัดลมเป่าให้มันแห้ง แห้งแล้วก็มา ตำกระเทียมกระเทียมข้าวเจ้าเกลือ
ใช้ไล่ไปไหน
กระเทียมขีดหนึ่งหมูหมูอันเนื้อหมูเครื่องโลหนังหมูเครื่องโลกระเทียมขีดหนึ่งเกลือช้อนครึ่งช้อนตักแกง แล้วก็ ข้าวเจ้าข้าวเจ้านั้น ประมาณ สามช้อนตักแกง เกลือ สูรสสูรสน้อยหนึ่งช้อนสาหนึ่ง จะแซ่บหลายก็ใส่หลายๆรสสูรสน่ะ แซ่บหลายก็ใส่เป็นช้อนรส ใส่แล้วก็ตำกระเทียมโขลกกระเทียมใส่ข้าวเจ้าใส่เกลือ เนื้อหมูก็สับ เอาเนื้อสะโพกมาสับ เอาสับไปให้เขาบดให้ก็ได้อันนี้เอาสับเอา นั่งเขาก็หั่นเอา ว่าเอาเห็ดกินเองนะบ่ได้ขายเห็ดขายก็ได้ซื้อนั่งสำเร็จ นวดแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนปั้นเป็นก้อนแล้วก็มานั่งห่อปกติห่อแหนมหมูนี่จะเป็นยางสีเหลือง อันมื้อนี้บ่มียางสีเหลืองเราเอายางสีแดงห่อ ห่อก็ห่อง่ายๆง่ายๆ
ไปหัดห่ออยู่ตรงนี้แล้วห่อได้แค่ทุกมื้อนี้ก็ห่อเป็นแบบ
อ่า
ก็ให้
แล้วอันนี้เห็ดกินเห็ดห่อใหญ่เด้อค่ะเด้อ
นี่ก็ให้อาจารย์
ปกติเห็ดขายสิบบาทกับอีนี่ก้อนซัมนี่นี่ก็ใหญ่อยู่เด้ ร้านครูเลยนะที่ใจแหนมใหญ่โก้ สั่งอยู่ตลอดเดี๋ยวนี้ก็ยังโทรสั่งอยู่แต่เห็ดให้บ่ได้ว่าอยู่โคราช
เอามาโมโมนี่เป็นแสดงก็เออ
อืม ห่อก็บ่ห่อยากเด้อค่ะเด้อห่อง่ายๆแล้วก็บ่ต้องใส่ดินประสิว
อืม อืม
เห็ดแบบเห็ดแบบธรรมชาติบ้านเฮา ดินประสิวใหญ่โก้ก็บ่ฮู้จักรู้จักแต่เกลือข้าวกระเทียม ชูรสแค่นั้น บ่มีหยังหลาย ถ้าถ้าหมูหมูกิโลนึงนั่งกิโลนึงก็ใส่ใส่เกลือสองช้อนโต๊ะ ใส่ชูรสช้อนโต๊ะ ใส่ข้าวเหนียวสองทัพพีทัพพีตักแกงเด้อ กระเทียมขีดครึ่ง กระเทียมโคกให้ละเอียดเอากาบมันออก แล้วก็เอาอันโคกเลยกระเทียมเสร็จแล้วก็โคกข้าวเจ้าใส่ เกลือใส่ หมูก็เตรียมไว้เตรียมเนื้อหมูไว้นั่งหมูไว้แล้วก็ มา นวด นวดก็ต้องใส่ถุงมือด้วยค่ะเด้อบ่แม่นว่านวดมือเปล่าเด้อใส่ถุงมือ นวดใส่ถุงมือปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งห่อจังซี่นี่เนี่ย เฮ็ดขายอยู่เมืองเลยจังซี่แหละ เฮ็ดขายอยู่ตลาดโต้รุ่งเดี๋ยวนี้ยายโก้บ่ได้อยู่โต้รุ่งเลยยายโก้อยู่โคราชอยู่ ครับกลับไปนี่ก็ไปห่อแหนมขายคือเก่า ส่งร้านถุงเลยคือเก่า กาแฟคอฟฟี่อยู่ไอ้ เมืองเลยน่ะเอาแหนมยายโก้นี่แหละ แต่ช่วงนี้บ่ได้เอาแหนมยายโก้เอาของคนอื่นอยู่ยายโก้บ่ได้ส่ง เลยอยากเก็บเป็นก็จำเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ เฮ็ดง่ายๆง่ายๆสูตรยายโก้นะ ถ้าถ้าถ้าหมูหมูสั้นไหนเฮ็ดบ่ได้เด้อ สั้นไหนมันนี่เป็นน้ำ อ่าต้องเอา
ดูครับรักจำเอา
เออต้องเอาเอาเอาสั้นนอกถ้าเอาสั้นนอกเอาเอาแต่เนื้อเนื้อ
เนี่ยครับเนี่ย กินให้น้องเบิ่ง
อืมอืมห่อบักใหญ่เด้ออืม
แนม โอ้ยแซงหัวให้เนาะ
อืม มัวมันเป็นอะไร
ครับก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะแหนมก็ได้ฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะเออ แม่ก็ มีเวลาได้มาอยู่กับลูกกับหลานครับก็เลยมีเวลาเฮ็ดแหนมให้ลูกให้หลานกินเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมอาจารย์บอยพากินเนาะ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับเด้อกดให้ได้เด้อ สวัสดีครับ